สวัสดีครับ อยู่กับผม แซกแรกครับ วันนี้มาดูเขาตากข้าวครับนี่ นี่ครับ ยูทูบเบอร์ นี่ครับโกบอยตากข้าวครับอันนี้เป็นข้าวอะไรครับ
ข้าวเหนียวครับวันนี้ครับ
ข้าวเหนียวนะครับเกี่ยวก่อนเลยครับนี่
ก่อนที่หลังเกี่ยวก่อนครับ
หวานหลังเกี่ยวก่อนครับข้าวเหนียวสามเดือนนะครับ เอาครับมาดูผลผลิตนะครับห้าไร่ ห้าไร่ประมาณ ห้าสิบถุงปุ๋ยนะครับ นี่ครับข้าวเหนียว ไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยครับ นี่ครับ มาดูวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับนี่ นี่เป็นวิถีชีวิตชาวนานะครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้อง เอาข้าวมาตากนะครับแล้วก็
ตากเสร็จก็ไม่มีราคา
<laughs> ถนน ถนนก็จะเป็นที่จับจองของเรานะครับก็ โปรดเห็นใจกันนิดนึงนะครับปีละครั้งเองนะครับ ในการตากข้าวนะครับก็ขับรถ ด้วยความระมัดระวังนะครับอย่ารีบอย่าใจร้อนนะครับ อืมครับ ทอยนะครับ นี่ครับเป็นการทอยข้าวนะครับ
โอ้ขาดจริงๆ
อ่า ทอยเพื่อให้มัน บางๆนะครับมันจะได้แห้งเร็วๆนะครับ
ตอนนี้นะครับ
นี่ครับ ถ้าไม่ทอยนะครับถ้าตากทั้งหนาๆอย่างนี้นะครับกว่าจะแห้งก็ประมาณ สามสี่ วันนะครับเสียเวลานะครับ ถ้าทอยบางๆอย่างนี้นะครับประมาณวันครึ่งนะครับ วันครึ่งก็แห้งนะครับผมแล้วก็ได้เก็บเข้ายุ้งช้างนะครับ นี่ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันโกขอนะครับ ข้าวเหนียวพันกอขอนะครับ ตัวนี้ มาดูครับ นี่ครับลน ลนเราจะมีลนอย่างนี้นะครับแล้วก็ตาก นะครับ
ข้าวเหนียว
อ๋อสวัสดีครับเจ้าครับ
สวัสดีครับ
อ๋อยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ช่องช่องแซกกะแดกครับโปรดติดตามด้วยครับ
โอ้
อ่านี่ครับ
ก็ได้ไปเอาต้นมัน
คือการจำเที่ยวบ้านเนี่ย
ไปทำอะไร
ตายไป เจองานเร่ง เดี๋ยว
นี่ครับ
จะไปทุกข์อยู่วัดไม่ได้อ่านพรุ่งพรุ่งนี้วันเย็นนี้แหละ
นะครับเสียเจ้าครับ งานรัดตัวเสียเจ้าบันไตรอะ
อืมนั่นแต่
เนอะ
ดาทุเราแต่ปีนี้แล้วมาติดเลย
ได้ทุมาทึ
ว่าเธอเลยว่า
ยังยับได้ทุมาทึ
เอากินตะลึงอ้อยกินเจ้า
เออ เอานะครับมาดูโกบอยเขาตากข้าวต่อนะครับนี่ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มาดูครับวิถีชีวิตการตากข้าวนะครับ นี่ใส่ลนนะครับ ยาวๆแล้วก็เกลี่ยนะครับ เกลี่ยไปมาไปมานะครับ สำหรับคนที่เคยทำแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดูได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ ยังไม่เคยทำนะครับ คนกรุงเทพหรือว่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ดูนะครับ นี่คือวิธี อันนี้คือคราดนะครับ เอาไว้ เอาไว้เกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้มันแห้งนะครับ นี่ครับวิถีชีวิตชาวนาครับ นี่ นี่ข้าว ยังไม่เกี่ยว อันนั้นสวนเกษตรของอาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับ นี่ครับ มาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ ว่า ชาวไร่ชาวนานะครับ ถึงฤดูกาลนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องก็ต้องลุกนะครับ ลุกมานะครับ ทำนั่นทำนี่นะครับ ชาวนา นะครับ
เอาใหม่เลยคาราออนใหม่เลย
มาดูข้าวเหนียวต่อนะครับข้าวเหนียว ตากข้าวนะครับเขาตากกันแบบนี้นะครับนี่ครับ เผื่อคนกรุงเทพไม่เคยดูนะครับ เราก็อัดให้ดูนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ
ชาวนาครับ อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวนา ไม่ใช่ชาวกรุงหรือเปล่าเด้อ
ต้นทุนแพงทุกอย่างนะครับ แต่ราคาข้าวดันมาถูกนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ ปลูกข้าวให้คนทั้งประเทศกินนะครับ แต่ข้าวราคาถูกนะครับ โอ้ชาวนานี่ ลำบากมากนะครับ
ชาวนามันยาก
นี่ครับคือชีวิตวิถีชีวิตนะครับ ของชาวนานะครับ เช้ามาก็ ก็มาคลี่คลี่ คลี่ไอ้ ขี้ลนนะครับเขาเรียกลนนะครับ ลนสีฟ้านะครับ คลี่ออกนะครับ แล้วก็เกลี่ยข้าวนะครับทอยข้าวนะครับ แล้วก็ เอ่อนี่ฮาวทาเว้ยเนาะ เจอเขาเรียกว่า แบ่งข้าวนะครับ ไปตากเพื่อให้มัน